สวัสดีครับ ครับพวกเราสองคนนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเฟิร์สครับ
Khaotung ครับ มันมากครับเมื่อกี้มันมาก
ใช่
มันจนลืมเต้นนิดนึง
คุณไม่ต้อง
หรือว่าผมไม่เต้นเลยเมื่อกี้
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว
ผมน่าจะเต้นทั้งเพลงแล้ว
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว
ไม่ลืมแน่นอน
ไม่ลืมไม่ลืมผมการันตีว่าคุณไม่ลืม
ครับผม <laughs> ครับผมมันมากตื่นเต้นมากๆครับ ครั้งนี้ฮอใหญ่กว่าเดิม
โอ้ยคุณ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  เรามีผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วเรายังมีทาง live streaming อยู่ด้วย เราทักทายเขาด้วยดีไหม
อ่าได้ครับเพื่อนผมจะรับบทพูดภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวผมแปลไทยให้ครับ
เอาสิ
ยังไงยังไง
คุณพูดก่อนสิภาษาไทยอ่ะ
สวัสดี ครับ
Hello International fans ครับ
พวกเราตื่นเต้นมากๆครับ
We are so excited พอแล้วเดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า So for international fans who coming today and watching the live streaming now, we hope you enjoy the show today and
อ๋อ เขามีมุกเขามีมุกเตรียมมา
โอ้ย
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนิดหนึ่ง
อ่าลองลองเล่นดูก่อนนะ
อ่ะ
And please make your heart available for us because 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 because
Yeah, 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 yeah.
we want to get inside your heart.
ดีก่อน น่ารักไหมครับ เห็นไหมไม่ต้องเขิน
เออครับ
ครับก็ อะไรนะครับ
โอเค โอเค we love you all นะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคุณเพลง Never Too Late ที่ผ่านมา
อ่ะ พูดถึงเพลง Never Too Late ครับที่เราเลือกมาเนี่ยเพลง Never Too Late เนี่ยถ้า หลายๆคนอาจจะเคยฟังหรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังครับเป็นเพลงที่ตั้งร้องประกอบในซีรีส์ห้าห้าหนึ่งห้าครับ Never Too Late ครับผมใช่ ก็ เหมือนจะยังไม่เคยร้องที่ไทยเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็เลยหยิบเอา Never Too Late เนี่ยมามา rearrange ดนตรีใหม่ ให้มันมีความ
Soul อาร์ แอนด์ บี
มีความฟังฟังหน่อย
ใช่ คือผมยอมรับเลยว่าวินาทีแรกที่ Khaotung บอกผมว่าเขาจะ rearrange เพลงนี้เป็นแบบ Soul อาร์ แอนด์ บี ผมไม่เข้าใจว่า แนวเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี คืออะไร ผมเนี่ยก็เลยต้องกลับไปทำการบ้านครับ อย่างหนักเลย
ครับ
ด้วยการ search Google ว่าแนวเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี เนี่ยมันคืออะไร
ได้คำตอบมาว่า
R
คือ
Rabbit
ขอบคุณครับ
ถูกครับ
ไม่ใช่
ได้ครับ
ครับได้ได้ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มมุมปาก
ขอเป็นเป็นมุกพอได้ยิ้ม
ได้ยิ้มมุมปากพอได้ยิ้มครับ ครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Never Too Late เวอร์ชันนี้แล้วก็เอ่อเพราะพวกเราเนี่ยสนุกมากสนุกมากจริงๆครับ
ครับ
ก็ อยากเสริมอะไรไหมครับ
จริงๆผมต้องบอกว่า Never Too Late เนี่ยเป็นเพลงแรกของ Khaotung ด้วยที่ ผมขอพูดเลยแล้วกันในฐานะแฟนคลับเบอร์ศูนย์ ผมเนี่ย ได้มีโอกาสฟัง demo เป็นคนแรก
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าวิวที่หนึ่งใน YouTube คือผม วิวที่หนึ่งล้าน ก็ยังคงเป็นผม เพราะผมฟังสองรอบ จังหวะกลองต้องมาแล้วครับตอนนี้ โอเค
พอได้ยิ้มมุมปากอีกแล้วครับ <laughs> ก็ ครับก็ต้องขอบคุณคุณมากเพราะว่าตั้งแต่เพลงปล่อยออกมาเนี่ย
ครับ
คุณก็เป็นคนแรก ๆที่ช่วยแชร์เลย ครับผมก็
พูดถึงเพลงถัดไปกันดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ